กราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักของผมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เราก็อยู่กับอาต๋อง รวยสล็อตเช่นเดิมนะทุกคนนะวันนี้ผมพาไปลุยที่เกม งิวนั่นเองนะผู้ชมนะด้วยงบ 2,500 นะผู้ชมนะต้องขอย้ำไว้ก่อนนะครับว่าคลิปนี้อาต๋องจะทำเพื่อความสนุกเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะจ๊ะแล้วก็ไม่แนะนำให้เด็กๆและหนูทุกคนเล่นตามหรือสำหรับที่เข้ามาชมช่องของอาต๋อง รวยสล็อตใหม่นะครับก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดถูกใจคลิปนี้ไปด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมขอบคุณครับ <sighs> คือรอบล่าสุดไปก็ถือว่าโอเคนะผู้ชมนะไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่อะไรแต่ว่ารอบนี้ผมก็จะมาด้วยงบที่มันเยอะขึ้นถึง 2,500 เลยนะครับผมก็เราไม่ได้ทำงบแบบหลักพัน แบบเนี้ยคือนานมากแล้วนะก็วันนี้เดี๋ยวผมจะลุยกันที่งิ้วด้วยงบ 2,500 นะครับไม่รู้ว่าจะโอเคแค่ไหนก็ขอให้มันได้แล้วกันนะทุกคนนะ ช่วงนี้อาจจะไม่ได้แจกหน่อยผู้ชมนะเพราะว่ามีสปอนเซอร์เข้ามาแล้วแหละก็คือเดี๋ยวอยากให้ทุกคนนะติดตามไว้ก่อนแล้วก็เรื่องข่าวสารหรือว่าเรื่องกิจกรรมอะไรก็เดี๋ยวจะชี้แจงผ่านเพจ Facebook แล้วกันนะทุกคนนะโอเคครับผมปะ น่าจะได้อยู่เอา bet 10ไปก่อนแล้วกันนะผู้ชมนะ ซื้อก็750ครับก็แพงเหมือนกันนะผู้ชมนะเริ่ม คือถ้าได้ก็โอเคคืองิ้วผมก็ไม่ได้ทำนานมากแล้วนะถ้ามองในภาพรวมต่างๆอ่ะ5ตัวสวย10รอบนะ5ตัว เพราะว่าถ้า4ตัวมันจะได้แค่8รอบนะครับคือ ตัวหลัก key man ก็คือธงแดงกับธงฟ้านี่แหละคือผมอยากให้ธงแดงมามากกว่าเพราะว่าธงแดงมันจะเลือกไอ้ตัวที่มันแพงที่สุดนั่นเองนะผู้ชมนะ ส่วนไอ้ตัวนี้ก็จะเป็นตัวสีฟ้าก็จะเป็น Y นะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับนี่รอดูเลย เห็นไหมมันจะปัดพวกตัวอักษรออกหมดแล้วก็จะเหลือแต่ตัวแพงๆมาให้เรานี่มันจะมาอย่างนี้ สวยโอ้ทำไมมันถูกจังอะ โอ้ถูกจริง key man สำคัญก็คือธงแดงนะครับไม่เอาธงอื่นนะครับ ธงฟ้ามาก็ได้นะมาแล้วตัวแรกเดี๋ยวได้เห็นเลยนะได้เห็นทั้งคู่เลยนะว่าจะดีแค่ไหนฮะ นี่มันจะมีวายมาอย่างนี้เลย คือแตกแน่นอนครับ600อู้740ได้อยู่ได้อยู่นะได้ลุ้นอยู่ได้ลุ้นอยู่ไม้แรกอาจจะไม่เกลือนะอาจจะได้กำไรแค่หลักร้อยนะครับ คือไม้แรกก็ไม่ได้คิดวิคิเหล่อะไรแล้วอะ <laughs> 740อะตอนเนี้ยเหลืออีก5รอบด้วยนะ คูณมันจะมาเพิ่มก็ต่อเมื่อที่มีธงฟ้ากับธงแดงนะทุกคนนะ คูณอะ นี่มาแล้วลูกพ่อบางทีธงแดงมาไม่แตกก็มีนะครับผมบอกไว้ก่อนนะ เพราะมันขึ้นอยู่ที่ดวงที่จะแตกนี่นะมาอีกแล้วธงแดงผมมาอีกแล้วนะ โอ้โหไม่ลงวะเนี่ยถ้าลงอีกผมได้เลยนะพวกกันน่ะ นี่เห็นไหมไม่แตกก็มีผมบอกแล้ว ผมอยู่ที่ดวง ดวงล้วนๆครับ เดี๋ยวอีก2รอบนะ ธงฟ้าโอเค ถือว่าได้อยู่แหละ สวย สวย แค่หน้าตัวนี้ไม่มานะอาจจะเสียดายนิดนึงว่ะ
2倍，
แตกแน่นอนครับแตกแน่นอนมาดิ100อุ้ยถูกน้อยมาก
4倍，
โอ้โหแตกน้อยมาก เสียดายว่ะ ก็ถือว่าได้อยู่นะไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่อะไรนะไม้แรก <laughs> ถือว่ามาอยู่นะ992ครับ คือถ้ามันขี้ริ้วขี้เหร่มันคงไม่มาขนาดนี้นะ10รอบครับล้างเบ็ดไปก่อน คืองิ้วนี่ก็เป็นเกมเก่าที่ตั้งแต่เริ่มยุคแรกของ PG เลยนะอันนี้พูดตรงๆเลย ผมเห็นมันตั้งแต่อยู่ในยุคพวกอาแปะพวกอะไรพวกเนี้ยแต่อาแปะผมก็ไม่ได้ทำนานแล้วนะเดี๋ยวว่าจะไปวนอาแปะซะหน่อย สวยดิ เชื่อมสวย ฟรีตัวเดียวขาดฟรีตัวเดียว ฟรีฟรีมาของฟรีไม่ต้องซื้อครับไม้เนี่ย <laughs> เอาหน่อยลูกเอาหน่อย ของฟรีครับเบ็ด10แต่มันได้แค่8รอบนี่ดิ ไม่รู้จะออกยังไงด้วยเนี่ย อุ้ย ต้องการธงสวย อันนี้เป็นธงฟ้านะ
2倍，4倍。
โอ้ได้100 กว่าบาทเองนะ ยังไม่คุ้มผมต้องการธงแดงไม้หน่อย ของฟรีธงแดงจะไม่ลงเลยเหรอ ท้ายพายุ โอ้ไม่มาจริงๆครับผู้ชมได้135 บาทเอง โอ้โหแม่งอย่างแมวอ่ะ เออเฮ้ย สวยดิสวยดิ สวยดิ สวยดิ สวยนะไหลต่อแน่นอนครับมาดิ1,100 1,100มาสวยเอาอีกมา900มาไอ้หน้านั้นนะ ไอ้หน้าปีศาจโอ้โหหน้าปีศาจไม่มา1,200มาดิมา1,200กำไร1,500ครับตอนเนี้ยมาดิ โอ้ยตัวแพง ตัวแพงที่สุดมา จะไปเหลือซ้อนอะไรอะอย่างเงี้ย มาดิอุ้ยไหลนอกได้ยะดอกไหลนอกได้อยู่นะ10 รอบเลย มาดิมาอีกรอบครับมาไปธงแดงอีกแล้วสวยดิลูก สวยดิลูก รองเท้าไหลต่อแน่นอนครับสวยดีลูก สวยดีลูกวายสองตัววายสองตัวหน้าแดงหน้าแดงหน้าแดงมาดิ2,300 1,200มาดิอีกทีนึงมาอีกเท่าไหร่22ก็เอามาหน้าเด็กมาโอ้โหหน้าเด็กไม่มาต่อ หน้าเด็กมาต่อนี่ผมโอ้โหสุดยอดคือตอนนี้กำไร2,900น่าจะหยุดแล้วแหละทุกคน <laughs> มาดิมึงก็มาดิ มาดิ วัดใจกันได้บอกเลย เกมเก่าๆนี่ผมไม่เคยแพ้ใครเหมือนกันนะทุกคนนะโอ้โหถือว่าคุ้มแบบคุ้มมากๆเลยนะผู้ชมนะก็โอเคครับผมย้ำนะครับว่าคลิปนี้จะทำเพื่อความสนุกเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะจ๊ะแล้วก็ไม่แนะนำให้เด็กๆและหนูทุกคนเล่นตามหรือสำหรับที่เข้ามาชมช่องของอาต๋อง รวยสล็อตใหม่นะครับก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดถูกใจคลิปนี้ไปด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมขอบคุณครับ